มาที่เรื่องดังเรื่องใหญ่เรื่องของคดีมาเก๊า 888 กันบ้างนะครับสำหรับคดีนี้เนี่ยทนายความของเบนซ์
ค่ะ
เดม่อนนะครับก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้ ซึ่งทนายเนี่ยเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจสอท.เพื่อจะประสานเรื่องที่เบนซ์จะขอเข้ามอบตัวสู้คดีในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับพร้อมกับนำรถ ลัมโบร์กินี นะครับซึ่งก็เป็นทรัพย์ของผู้ต้องหาแล้วก็เป็นของกลางในคดีมาเก๊า 888 ที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังตามหามาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอท.เพื่อตรวจสอบแล้วครับ นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัยทนายความของเบนซ์ เดม่อนนะครับหรือว่านายชัยวัฒน์ผู้ต้องหาคนสำคัญตามหมายจับในคดีมาเก๊า 888 ซึ่งก็นำรถ ลัมโบร์กินี นะครับซึ่งเป็นทรัพย์ของผู้ต้องหาและก็เป็นของกลางในคดีที่ทางเจ้าหน้าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไปบุกยึดทรัพย์ตามจุดต่างๆตามที่ต่างๆและทางเจ้าหน้าที่เองก็ตามหารถคันนี้อยู่ด้วยนะครับมาส่งมอบให้กับตำรวจสอท.เพื่อจะตรวจยึดไว้เป็นของกลางในคดีพนันออนไลน์มาเก๊า 888 ซึ่งรถคันดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่มีคันเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ ทนายความเนี่ยเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้รับการประสานจากทางเบนซ์ เดม่อนนะครับให้นำรถคันนี้มาส่งมอบเนื่องจากเป็นรถต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดโดยรถเนี่ยจดทะเบียนเป็นชื่อของน้องชายตั้งแต่มีการซื้อขายวันแรกนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมือถือผู้ครองส่วนรถเนี่ยจะไปเกี่ยวพันกับธุรกิจพนันหรือไม่นั้นอันนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ ส่วนมีหลายๆคนถามเรื่องของการมอบตัวนะครับทนายความเนี่ยบอกว่าได้คุยกับเบนซ์ เดม่อนแล้วนะครับทราบว่าจะเข้ามามอบตัวภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอน ส่วนกรณีข้อพิพาทที่มีกับดาราสาวคุณเดียวอริสรานะครับเรื่องของการทำร้ายร่างกายอันนี้เนี่ยคือทนายความบอกว่าเบนซ์เนี่ยไม่ขอโต้ตอบนะครับแต่ว่าข่าวที่นำเสนอออกมาเขาบอกว่าเกินความเป็นจริงแต่ตัวเบนซ์เองเนี่ยก็อยากจะเร่งชี้แจงในเรื่องของคดีมากกว่าครับเอาไปฟังเสียงทนายความซึ่งรับมอบอำนาจมาจากเบนซ์ เดม่อนหน่อยครับ
เราแจ้งกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าจะประสานให้เอารถเข้ามานะครับส่วนรถคันนี้ อยู่ที่ไหนยังไงก่อนหน้านี้หรือว่าใครใช้เนี่ยผมเพิ่งมาเป็นทนายในคดีผมไม่ทราบรายละเอียดจริง
รถคันนี้มีการแปลงสภาพจากเดิมไหมที่ปรากฏในภาพถ่าย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีแค่มีการแรปแล้วก็ดึงไอ้ที่แรปออกเฉยๆนะครับคือทรัพย์เนี่ยถ้าทรัพย์ชิ้นไหนที่ว่าเจ้าพนักงานสอบสวนบอกว่าเอ้ยมันเข้าข่ายเป็นของกลางแล้วเราประสานที่จะเอามามอบไม่ได้ก็มอบไว้เพราะเป็นของกลางเนี่ยไม่ใช่ว่ารถคันนี้
อ่าฮะ
ผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าพนักงานสอบสวนคิดว่าเป็นของกลางก็ดูและสุดท้ายคดีไปถึงไหนยังไงมันก็พิสูจน์กันที่ศาล
ส่วนตัวคุณเบนซ์จะเข้ามาพบตำรวจเมื่อไหร่
ก็สัปดาห์หน้าครับที่แจ้งไปเมื่อวานนะ
สัปดาห์หน้า วันที่เท่าไหร่ฮะ
ก็16ครับ
โอกาสที่คุณเบนซ์จะเดินทางต่อจากฮ่องกงไปประเทศอื่นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ไม่นะครับก็คือประสานแล้วว่าจะเข้ามามอบตัว ถ้าจะไปอย่างที่ว่าเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้คุณเบนซ์ไม่ได้หลบหนี นะครับคุณเบนซ์ไปต่างประเทศก่อนที่จะออกหมายจับครึ่งเดือนนะครับเมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับก็รีบทำธุระและก็รีบกลับมานะครับนี่คือหลักแค่นี้นะครับส่วน
เป็นไปได้ว่าจะกลับมาก่อนไหมคะ
ก็พยายามอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานว่ากำหนดเดิม16แต่ว่าถ้าคุณเบนซ์ทำได้ก่อนกลับมาได้เร็วก่อนเคลียร์ธุระเสร็จก่อนการกลับมาเร็วก็แสดงเจตนาว่าคุณยิ่งไม่ได้หลบหนีแค่นั้นเองครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับบอกว่าในปฏิบัติการทลายเครือข่ายมาเก๊า 888 นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องทุกวันจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยทนายความของเบนซ์ เดม่อนได้เข้าติดต่อใน2เรื่องด้วยกันนะครับ2ประเด็นคือเรื่องของการมอบตัวของเบนซ์ เดม่อนแล้วก็การส่งมอบรถเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบนะครับซึ่งก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งเกิดจากความกดดันที่มาจากทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานกันอย่างหนักสำหรับเอกสารส่งมอบรถที่มีชื่อของนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือว่าบิ๊กน้องชายเป็นผู้ครอบครองรถนะครับดังนั้นเมื่อเบนซ์กลับมาที่ไทยเนี่ยก็จะต้องมาชี้แจงว่าเหตุใดรถเนี่ยถึงเป็นชื่อของน้องชายนอกจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบพร้อมกับทรัพย์สินอื่นๆซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการประชุมร่วมกับปปง.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปฟังเสียงท่านผู้บัญชาการสอท.หน่อยครับ
เบนซ์เนี่ยใช้รถคันนี้เป็นประจำนะในการแข่ง ซึ่งในสื่อเองก็ระบุว่าเป็น มีคันเดียวมีอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่สนใจนะครับ งั้นปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองต่อศักดิ์ได้สั่งมาที่สท.อยู่แล้วซึ่งเราปฏิบัติการต่อเนื่อง มาเป็นสัปดาห์ทุกวันเลยนะเราทำงานกันทุกวันนะครับ จนสามารถที่จะเมื่อวานเนี่ยทนายก็มาพบนะครับในประเด็นที่หนึ่งคือการมอบตัว ประเด็นที่สองก็คือการ ส่งมอบรถซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการกดดันของเจ้าที่ของเรานะครับก็วันนี้เขาเลยส่งมอบรถซึ่งเป็นประเด็นอยู่มาให้เราในการดำเนินการตรวจสอบนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นสังคมเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับซึ่งไปเกี่ยวเนื่องกับคุณดิวอริสราดาราสาวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกมาเปิดโปงเปิดเผยในข้อมูลในส่วนของคดีนี้เป็นหลักกันนะครับสำหรับประเด็นการที่มีเจ้าหน้าที่เดินทางไปสอบคุณดิวอริสราดาราสาวนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงานซึ่งมีการประสานกับคุณดิวอริสราไปแล้วว่ามีความพร้อมแล้วก็ไว้วางใจกับนายตำรวจท่านใดที่จะขอข้อมูลนะครับเนื่องจากดาราสาวตอนนี้เนี่ยอยู่ในฐานะผู้ให้ถ้อยคำโดยคาดว่าภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีความชัดเจนส่วนประเด็นการสอบสวนอันนี้ตำรวจก็บอกว่าจะสอบในทุกมิตินะครับก็แล้วแต่ว่าคุณดิวจะสามารถให้ข้อมูลได้มากน้อยเพียงใดนะครับ
ค่ะ